ครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้จะขอเสนอกำเมืองกำว่าเมือบ้าน หรือแหมกำหนึ่งที่อันนั้นใจควบคู่กันคือคำว่าปิ๊กบ้าน ก็คือความหมายของภาคกลางก็คือกลับบ้านนี่นะครับเนาะคำว่าเมือบ้านจะเขียนเป็นตัวเมืองเขียนจะได้หากเราลองมาติดตามกันนะครับคำว่าเมือกันครับเนาะก็คือมีสระเอือก่อนนะครับ ตัวมะนะครับ แล้วก็ไวยากรณ์ของสระเอือนะครับ เติมเข้าไปตัวมีสระอือตัวอตัวอะนะครับ นี่อ่านว่าเมือนะครับ ส่วนคำว่าบ้านก็ตัวบะบอใบไม้นะครับ เติมสระอานะครับ หางแนะ แล้วก็ไม้โทนะครับอ่ากำว่าเมือบ้านเขียนแบบนี้นะครับผม